สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับหน้าตู้ ปลาบู่ ที่เอาไว้พักนะครับผม พอดี ได้ปลาบู่แม่โขงแล้วก็ คอซี่กงมาจำนวนหนึ่งเลยนะ ประมาณ 40-50 ตัวได้นะครับผม ก็เลยเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมีจำหน่ายพี่ๆที่ สนใจด้วยนะครับ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ วิดีโอนี้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ มาได้ตอนเช้านี่เองนะ ผมขนส่งมาโดยวิธีการขึ้นกับรถทัวร์มานะ ไม่นึกว่ามันจะแบบรอดนะ เพราะว่า ไม่ได้อัดออกซิเจนด้วยนะครับผม <laughs> อัดโฟมมา อัดกล่องโฟมมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ลุ้นดีเหมือนกัน นะครับ ก็มาทดสอบมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะ ดูมันมีทั้งลายแปลกๆและลายไม่แปลกๆนะทุกคนนี่เห็นไหม พอไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนถือกล้องทีไรนะมันหอนทุกทีเลย หรือมันชอบกล้องหรือเปล่าวะเนี่ย ดูดิ นะพอเรามานั่งดูดีๆมันไม่ค่อยเห็นหอนนะ พอถือกล้องปุ๊บหอนปั๊บนะครับ ก็เดี๋ยวมาสังเกตกันเลยดีกว่านะครับว่ามีไซส์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็มาจาก มาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับปลาพวกนี้ก่อนอีกสักครั้งดีกว่านะครับทุกคน ก็นี่เป็นปลาบูนะครับปลาบูแม่โขงนะครับ ก็ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ Rhinogobius แม่โขงนะครับ ชื่อแบบเป็นแบบ ทับศัพท์ ภาษาคาราโอเกะเลยนะครับ ก็แม่โขง Rhinogobius แม่โขงเลยนะครับ ก็จะอยู่อาศัยอยู่ที่ ลำธารนะครับ เป็นหลักแล้วก็ นี่ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ จะอยู่ที่กระแสน้ำที่เป็นลำธารนะครับ อยู่ใต้หิน เป็นหลักนะครับ อยู่น้ำไม่ลึกมากเท่าประมาณสักตาตุ่มท่านเอง น้ำก็อุณหภูมิประมาณ 25 องศาบวกลบนะครับ ที่อยู่ในตามธรรมชาติ ลักษณะตัวเมียตัวผู้ก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวให้สังเกตดูนะครับ ตัวเมียลักษณะเด่นๆนะครับ จะหน้าแหลมนะครับ หน้าแหลมกว่า ปาก กว้างน้อยกว่านะครับ แล้วตรงคางเขาด้านใต้คางนะครับ ตรงจุดนี้ จุดเนี้ย เขาจะมีจุดๆๆสีแดงนะครับ ส่วนแล้วจะมีจุดๆๆไม่มีจะไม่มีจุดๆๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้จะมีจุดๆๆใต้คาง ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็หน้ามันก็จะดุๆหน่อยนะครับ เหมือนให้เราเหมือนหมาเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆแล้วนะครับ เพราะมันหอนได้ด้วยนะครับ ก็ ที่ผมได้มาก็มีหลากหลายสีสัน มากๆเลยนะครับ มีทั้งสีจืดๆ แก้มทอง แต้มทองก็มีนะ แล้วก็สีแบบ จืดๆอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีสีแบบโอริโออย่างที่ผมชอบก็มี นะครับอย่างนี้เลย ตัวนี้เดี๋ยวพักไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยไปใส่ตู้หลักนะครับ เพราะว่าสวยมากตัวนี้ เป็นตัวนี้นะที่เห็นข้างหน้านี่เป็นไซส์ที่แบบใหญ่มากๆเลยนะ ประมาณ 2 นิ้ว ครึ่งได้เลยนะ 2 นิ้วประมาณ 2 นิ้วนะครับ นะครับ มีหลากหลายจริงๆนะครับ แล้วก็มีอย่างนี้ก็มีที่เห็นตามในเน็ตกันซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นลายแบบนี้ นะครับ แต่ที่จับมานะมันเป็นลายแบบนี้เลย ลายจุดๆๆแต้มสีขาวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคนละสายพันธุ์หรือเปล่า แต่ก็เรียกเป็นแม่โขงแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นจุดๆๆเป็นแต้มแบบเหมือนแต้มขาวนะครับผม ก็แปลกดีอย่างเงี้ยนะครับ สีก็จะฮีทมากๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเป็นไงบ้างนะ โอเค นี่ก็พักมาได้ จะวันหนึ่งแล้วนะ เพราะว่ามาวันนี้นะครับ คือวันที่8นะครับ แล้วก็มาพักได้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ มาพักแล้ว เรียบร้อยก็อยู่ครบทุกตัว ไม่ค่อยจะดีดนะครับ แล้วสายพันธุ์นี้ไม่โดดด้วยนะครับ แต่เลี้ยง รวมกับตัวเล็กไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าปากเขาค่อนข้างใหญ่ ถ้ามันปากตัวเล็กกว่าปากเมื่อไหร่นะครับ เรียบร้อยแน่นอน เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดุกับตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น ขนาดตัวพอๆกัน ไล่กันซะมากกว่า ไม่เห็น กัดกันจนเป็นจนตายนะครับ จะไล่กันซะมากกว่านะครับ อยู่เลี้ยงรวมกันได้นะครับ 10-20 ตัวขนาดเนี้ยก็รวมกันได้นะครับ ไม่กัดกันนะครับ เท่มากดูดิ แบบแว่แว่ แว่ เห็นไหมโคตรเท่นะครับ จริงๆเป็นสายพันธุ์ที่เท่สุดแหละนะครับ ที่ผมชอบนะครับแต่พันธุ์อื่นที่ผมเห็นก็เห็นในร้านนะครับ แต่ผมชอบสายพันธุ์นี้มากๆเลย นะครับ ยิ่งเป็นตัวลายๆอย่างเงี้ยนะยิ่งเท่เลย แล้วผมก็ติดตัวไข่มาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปส่องให้ดู นี่นะครับ ตัวไข่ นี่ คือตัวนี้นะครับ ตัวไข่ คือท้องนี่เป่งมาเลยนะครับ ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ไอตัวผู้เขานะ ครับ นี่ตัวเมีย ตัวเมียสีชัดมากอันนี้ ครับ ก็เลยได้ติดตัวไข่มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะ เป็นฤดู วางไข่เขาเหมือนกันนะครับ เป็นฤดูน้ำไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ เขาจะออกมาวางไข่กัน นะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูย้อนมาดูว่ามีตัวไหนสวยๆบ้างนะ เดี๋ยวย้อนมาดูท้ายคลิป อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เป็นคอซี่กง ดอยอินทนนท์หรือเปล่าไม่แน่ใจเท่าไหร่ นะครับ แต่มี <laughs> บูติดไปด้วยผมมาบอกแบบ อ้าวไม่ได้นะช่างมัน นะครับ คอซี่กงนะครับมันอยู่หลังหินแล้วตอนนี้ นะครับ จะเห็นทำแซมด้านหน้านี้เลยกันครับก็ขนาดตัวไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เลี้ยงง่ายมากๆนะกินเม็ดโคตรง่ายเลยนะครับไอ้พันนี้นี่ตัวใหญ่เริ่มเลยนะครับ กินเม็ดค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็กินหนอนแดงเป็นหลักนะครับทั้งสองชนิดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่เลย นะครับ โอ้ย มันหอนเหมือนว่ามันหอนไล่กันอะ <laughs> ไม่รู้มีเสียงหรือเปล่านะในน้ำนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้างนอก น้ำนี่ไม่ได้ยินแน่นอน นะครับ นี่ก็เป็นคอนะคอซี่กงนะครับดอยอินทนนท์ นะที่ผมคิดว่านะครับ ถ้าใครรู้ก็น่ามาบอกผมทีนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะครับก็มีลักษณะเด่นนะครับก็คือหางแดงนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งหางแดงนะครับ นี่ก็เป็นตัวไซส์ใหญ่แล้ว นะ นี่เอาไปนู่นละเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กนะครับ นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งหางแดงนะครับแล้วก็มีจุดเด่นหลักๆเลยนะครับจะมีสีเหลืองแต้มอยู่ด้านหลังเห็นไหม จะมีทั้งแต้มหัวแต้มกลางตัวและแต้มหลังนะครับ นี่เลย พอเห็นไหมพอเห็นแสงไหม เห็นไหมที่หัวกลางแล้วก็หลังนะครับ ก็กินเม็ดได้กินหนอนแดงได้ปกตินะครับ จะเป็นตัวที่แบบช้อนชัยเก่งมากนะครับกินพื้นตู้นี่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับจะแบบ ถ้าทรายมุดได้มันก็มุดแล้วนะครับแต่นี้พอดีผมใส่เป็นทรายใหญ่นะเป็นทรายที่ ตามธรรมชาติเขาอยู่เลยนะก็เลยเอามาใส่ไว้นะครับอุ๊ย ให้มานอนอีกแล้ว หอนทีไรนี่ชอบดูที <laughs> นะครับนี่ก็เป็นคอซี่กงนะให้ดูพันเล็กกันบ้างที่เอามาเซตที่แล้วนะครับผม ก็อยู่ดีนะครับ นี่ ก็เป็นอันนี้จะเป็นไซส์เล็กแล้ว นะครับคอซี่กงก็จะ ค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเอามานี้แบบ เขาตัวเล็กๆมันออกมากันนะครับ นี่ไซส์เล็กไซส์เล็กนี้ก็จะเลี้ยงรวม กับพวก ตระกูล พันธุ์เล็กๆได้นะเพราะว่าปากเขามันเล็ก นะครับจะดุค่อนข้างดุน้อยกว่าตัวใหญ่เยอะเลย นะครับ ถ้าไปเลี้ยงกับพวก Stiphodon ตัวใหญ่แบบ rainbow cobalt blue axo เงี้ยอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วแต่จะมีปัญหาตรงแอนนี่หรือว่า red nose นี้มากกว่านะครับ ก็ชอบกระแสน้ำแรงๆนะ ชอบน้ำสะอาดนะครับเย็นๆนะครับผม ดุค่อนข้างดุนะถ้ามันหิวอ่ะต้องอย่าปล่อยมันหิวมากนะ มันกัดกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกลางน้ำผม <laughs> ที่เคยบอกไว้ นะครับมาสองตัวสวยๆบ้างดีกว่าทุกคน เอาบู นี่ก่อนเลยกันนะครับนี่ตัวสวยๆนะที่ผมเห็นที่ผมชอบนะมันก็จะมีแบบหลายลายนะครับลายแบบลูกเต๋าลูกเต๋าแบบดำๆเหมือนหมากฮอตนี้นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีลายแบบ จุดแดงๆใหญ่ๆนะครับนี่จุดอันนี้เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็จะมีลายสีดำๆนะครับใครชอบแบบโทนดำๆนี่ก็เป็นแบบนี้ เป็นลายลูกเต๋า ถ้าลูกเต๋าส่วนมากที่ผมเห็นก็จะแบบครีบก็จะสวยๆหน่อย ครีบแดงๆอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งครีบแดงครีบเหลืองเลยนะ ครีบแดงครีบเหลืองครีบฟ้า อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครีบแดง นะครับก็จะจุดก็จะใหญ่ๆนะบางตัวเนี่ยมันก็จุดมันก็ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้เป็นครีบเหลือง นะครับครีบเหลืองตาฟ้าด้วยนะถ้าสังเกตดีๆ นะเขาตาฟ้ากันด้วยนะแต่บางตัวก็ตาดำนะครับนี่เห็นไหมตาฟ้าแต่ไม่ได้แบบฟ้าขนาดนั้นนะไม่ได้เขียวๆนะแต่บางตัวก็ตาดำ นะครับออกแนวแบบตามรกตหน่อยนะจริงๆแล้ว นะครับ มีครีบแดง ติดแดงติดเหลืองติดน้ำเงิน ครับมี ค่อนข้างที่แบบหลากหลายเลยนะ <laughs> พอมีเยอะๆแล้วแบบ ดูดิ โอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่เท่มากเนี่ยตัวใหญ่ของผมมันติดครีบเหลืองนะครับนี่ตัวใหญ่สุดในตู้แล้ว ในบ้านแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้เลย โคตรเท่ครับ ไม่ใช่แค่ตัวผู้ว่ามันหอนได้นะตัวเมียก็หอนได้นะครับแต่จะปากเล็กกว่านั่นเอง นะตอนแรกคิดว่าตัวเมียจะหอนไม่ได้นะไอตัวนี้นี่ครีบติดแดงสวยมาก นะครับตรงเหงือกเขาอะใช่ไหมติดแดงๆมาเริ่มเลย ตัวก็สวยนะ เครื่องดีเลยง่ายเครื่องดีนะครับ เดี๋ยวเราจากไปกับไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับ หอมปากหอมคอเลยนะทุกคน เท่ไหม เท่ จุดเข้มปิดเลยนะครับ ไซส์เล็กก็จุดเข้มเหมือนกัน ในไซส์กลาง อันนี้ไซส์เล็กนะครับอันนี้ไซส์กลาง พอสังเกตไปสังเกตมานะทุกคน มันมีขีดแดงๆที่ระหว่างตาด้วยเนาะ ดูดิโอ้โหพอมัน หอนแล้วแบบสีตาไอ้สีคางเขาโคตรเท่เลยเนาะ ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมปลาบู่ตัวนี้มันชอบทับกันเนาะ มันอยู่แบบทับกันอะ บางทีมันขี่หัวกันก็มีนะทุกคน <laughs> อยู่กันแบบก้อนหินนะครับ ไอตัวตรงกลางนี่คือสีแตกต่างกับเพื่อนเลย ถ้าใครอยากสายสะสมนะ สายสะสมตู้ลำธารควรมีนะผมว่าเท่นะครับแล้วก็คอซี่กงก็เท่นะครับ เป็นปลานำได้ดีเลย ปลานำกินนะครับอยู่หลังหมดเลย อันนี้พอดีไอ้บูมันกระโดดไม่ใช่กระโดดปลาไอ้พันนี้มันโดดไม่ได้นะทุกคน ผมแยกพลาดนะครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะมาเจอกับปลาลำธารที่ เซตใหม่นะครับล็อตใหม่แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทางไลน์ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับก็ใน Shopee ก็ได้นะครับ อยากซื้อไฟซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ถ้าใครฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับทุกคน ปลาบูน้อยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านใต้ด้วยฝากติดตามด้วยพอดีผมอยากไลฟ์สดตรงนั้นด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมมากนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจากลาไปกับ footage เท่ๆของน้องปลาสัก นาที2นาทีนะครับ ปากยังแบะ นะครับ นี่ก็จะนิ่งๆหน่อยนะช่วงนี้เป็นกลางคืนแล้ว เที่ยงคืนได้แล้วนะครับตอนนี้ ปลาก็จะหลับหมดแล้ว ครับ